บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลาสูตรทางอเสวนาจพารานังปันทิธานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตะมาปฏิรูปเทศวัสโฉชุกเพจจักตะพุญญาตาอัตตสัมมาปณิกทิจเอตัมมังคารมุตตะมาพหุสัจจันสีปัญญวินโยจะสุกิจโตดุพัสิตาจะยาวาจะเอตัมมังคารมุตตะมังมาตาปิตุปัฏานังปุตตะราสัสนะโหะนาภุลหัจกรรมตตา Eh tamang kalamu tamang kana jatah mata ria jaya teka nan jatah saka hua na wacani kamani eh tamang kalamu tamang aha te wira te papa macapana jatah mau mo apa ma thoh jatah mesu eh tamang kalamu tamang kaka boh teniwa teoh jatah susi jatah tanjuta kale na tamatah menang eh tamang kalamu tamang ฉันติจะโัวจะสัตตาธรรมนันนาจะตัสตนังกาเลนะธรรมาสักจะเอตัมมังคลรมุตมังตพจัปพัมมจริยะจาริยาสัจจานัตสนังนิพพานาสัจจิเกลิยาจะเอตัมมังคลรมุตมังผุตระสโลกระทเมหิจิตตังยัสสนาขมุติอสุกังเวรชังเขมังเอตัมมังคลรมุตมังเอชาติสานิเกตวานาสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะตสุถิงขจันติตันเตสังมังคลรมุตมังตี บทที่สิบสองบทสวดรัตรนปริษยังกิณจีวิตังอิทวาวาหมูลังวาสักเกสุวายังรัตรนังปณีตังนาโนสามังอติปัตถะฆเตนะอิธัมปีพุทเทรัตรนปณิตังเอเตนะสัจเจนะตัวสตวสีหุนตุขายังวิลาคังอามาตังปณีตังยาตจัคขะสัเกายามุนีปะสัมมาหิโตนต้าเต น่ายำเมนะสามัมติกิจิอิธรรมปีทางธรรมเมระะุตนะปณิธานเอเตนะสัจเจนะว,ว,วัชิหโหตุยำพุทตเตโสปาลิวันเนีสุจริงสัมาทิมานันตะปิกันยะมาหูสัมาทินาเตนะสะโมนะวัชิตติ อีทมปีทมเมรัตนันปณีตังเอเตนะสัจเจนะทวทีของตุเยปุกะลาอัตถะฆาสตังปัสสัทาจัตตาริเตตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขัสสะสาวกาเตเอเตจันเยสุทันสุนานิมหาภรานิอีทมปิสังังเคลัตตานันปณิตังเอเตนะสัจเจนะทวทีของตุเยสุ ปุตานาสาปันเวนานิกามิโนโคตสมาสาจานินมหิตเตปิปตาอามาตังพิคันหะทัตามุธานิูติงปุณจมานเตอัมิอังเกลาตันังเอเตนะตัจเจนะตัวงหัวตู สีนางกุลานางพาวังนักจิตสังพระวังปีเรตตาจิตตาจิตตายาจิทิเกพระวัสมิงนเตสีนาปีชาอาวิธุนิสัมทาทิพันติจิตีราญาไทยำปฏิปู ทำปีสังเกตละตำปัญญา,ต,า,า,างงต่างอิตินะสัจเจนะสวัสดีหวงตูบที่สิบเอ็ดบทสวดธรรมบทศาสวรร์อัตตาหาเวพิตังเสยโยยาจายังอิตาลาปชาอัตตาทันทัสปัสสะโอสะ สานิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนัคันทโปโณมาโรสาหะคัมมุนาชิตังปะอาปะชิตังกาินาจถาลูปัสสังฉันตุโน Budi Pici Botoke Saputa Sud Asi kami yang tena takawata sana tak pasa ta hata samput tak tena e tak ma anu tak ma tak lama tak ya palaya ma iti ki saya ma สิิกะสัมปทานนาะมาตัก,กะเหตุมานาะยาคาเหนะมาอากาปะ,ปะ,ล,ะ,ะลัตตีวิวักเกนะมาหิติินิจานาะขันติยามาัภะรูปะ ตาแยามาตามาน,นโนคัลุยะธาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยยาไฉเมธัมามาอัตปูตลาอิเมธัมมาสาวาจายอิเมธัมมาวินยูคัลหิตาอิเมธัมมาสมมาตาสมาทินนา อิตายาทุกขายาสังวัตตันต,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 ติอัตตะตุเมเหปัชะเหียธายะตาตุมเหอัตตนาวะชาเนียธะอิเมธรารมะากุสะลายเมธรรมาอันาวะใจเมธรรมาวินยูสะปะสันตัดใจเมธรรมาตมะมตาสะ มาตินาหิตายาสุขายาสังวาตันติอัะตุเมเหอุปปัสมปัตชาวิหะเลยาถาติตาบทที่สิบห้าบทสวดอุปาเนยสูตรอุปนิญติชีวิสามารถปะมายุงทรูปานิสตัตา ตาสันติคานาเตสะตังพะยังพะลเนเปขมาโน,านุญญาณิกิลาทะาสุขะหานิอุปนิยติชีวิตตัมปะมายังชะารูปะนิตัส สะนาสันติอานาเตเอตังพะยังสะมมาระเนเปะมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปเปโคโยธากะเยนะสังยะโมวาายะอุป ถ้าเกตาสาะเจาาตสะังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติปังยังชีวะมาโวปะกะโรติปุญ,ญังธรรมโมหะเวระคตะิธรรมะจาริงธรรมโมสุจินโนสุขะมาวะหาติเอสานิาสังโสธรรมเม,ม ถูกิณในน้าสุขะติงคันชาติธรรมมาจารีสัพเทสังขาราอนิจจติยาตาปัญญายาปัสสติอัตถานิพินติทุกเขอัถามาโควิสุทติยาสัพเพสั totally <Columbus> งขาราทุกขาติยาตาปัญญายาปัสสติอัถานิพินติทุกเขเอสามะโควิสุทติยาสัพเพธรรมมาอนัตตาติ อัตาอาธาปัญญาปัสติอาถานิเป็นเสติทุเขเอสามถโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทสวดอปันนะ,ะชาโรอปันนาะปัฏฐานะเมเกตุติยังอาหุติก,กาเอสาสัญญายะเมทาวีตังทันเหยะยะยะอะ ปัญะกังอาหุงเวสาระนังยันติตับพาตานิวะานานีจะอาลามาลุคเตตานิ้นามุตสาพยาตักิตาเนตังขโขสาระนังเขมังเนตังสาระนามุตตะมังเนตังสาระ น้ามาทำมากตัดผ้าทุกขาประมูลจิตโยสัพพูดทันจัสัพธรรมังจัสังคันจัดแต่ละนังพะโตจัดตาลิอาลิยาสัจจานิธรรมะปัญญายาปสัสสติทุกขังทุกขาสัุปะทางทุกข,สกข,สกขสาสะจะอาติกะมัง อริยัจะอัตถังทีกังลูทุกโขปะสสะมะคามินังเอตังโขสารานังเกมังเอตังสารานะอุตมังเอตังตะลานะมาัมมะสัพพะทุกขะปมุญจติ